สายตาสั้นกับยาวนี่เท่าไหร่นะคะ
สั้นก็ร้อยกว่าสั้นไม่มากฮะ
โอเคยาวล่ะคะ
ยาวประมาณนั่นนี่ <laughs> อะไร อันนี้ไอ้ตัวนี้มันหันมามองผมครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันหันมามองผมครับมันก็เลยผมไม่ต้องเล่นมุกสับดี้สับดนน่ะ มันส่งมาเฮ้ยนะเอาแบบว่าจังหวะนี้ได้ผมยาวเท่านี้เห็นไหมไอ้ตัวนี้มันส่งมา เป็นมุกแบบว่าเป็นมุกชายฉกรรจ์นะคุณ มันควรไหมล่ะเฮีย ของรายการก็เป็นผู้หญิงเนี่ยมันควรไหมล่ะมึงก็ส่งมาผมก็ยาวเท่านี้ครับอันนี้ยาวไม่มากครับยาวไม่มาก <laughs> ยาวไม่มาก
ไม่น่าถามเลย
แล้วก็เห็นผลเดี๋ยวผมต้องถอดแว่นเพราะว่าสายตายาวฮะมันมองใกล้ไม่เห็น เดี๋ยวพวกมึงก็แก่เหมือนกูไม่ต้องถาม เดี๋ยววันหนึ่งมึงต้องแก่เหมือนกูโหลดเข้าไป โหลดเข้าไป
Oh my god
ความผมไม่ได้ทำนานและความคล่องแคล่วอาจจะลดลงนิดหน่อย
มือสั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับมือสั่นตื่นเต้นด้วยครับผมแล้วก็มองไม่เห็นเข้าไปสิ ขอโทษที่หยาบคายฮะ
ใจเย็นๆนะคะ